อันนี้เกือบเกือบหกโมงเช้า เวลา ฟ้าสะสว่างแล้วค่ะ แต่ว่า ดูสิคะ พระจันทร์ พระจันทร์นะคะ นี่พระจันทร์แรมห้าค่ำหกค่ำ ดูสว่างไสวนะคะ ก็เลยเล่นพระจันทร์ดูนะคะ ชอบชอบชอบดูฟ้า นะคะ ก็ เสร็จแล้วก็ไปที่ กินลมชมวิวนะคะ นะ ออกไปดูสวนสักนิดนึง เนาะคิดว่าคงมีเวลาไม่มากนะแต่ว่า ไปเห็นอันนี้ค่ะ ดูกันนะคะทุกท่าน ทุกคนทุกคนดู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  รังอะไรเอ่ย พอเห็นตัวแล้วก็รู้เลย รังมดมดเลยค่ะมด มดคันไฟใช่ไหมคะเนี่ย มดคันไฟ จำได้ตั้งแต่เป็นเด็กๆเนาะเวลาไปไปนาเนาะไปนา ข้างทางก็จะมีรังพวกนี้อยู่ นานมากแล้วค่ะที่ไม่เห็นแบบเนี้ยนะคะ กี่ปีแล้วสี่สิบ สักสี่สิบปีได้แล้วมั้งคะที่ไม่เคยเห็นแบบนี้ <laughs> ก็แปลว่าปีนี้อายุเท่าไหร่คะห้าสิบกว่าเนาะ สวยนะคะดูเป็น ธรรมชาติสร้างสรรค์ปั้นแต่งจริงๆเนาะ ก็เก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะคะ เด็กๆใครที่ยังไม่เคยเห็นเนี่ยเห็นไหมคะ สถาปัตยกรรมของ ตัวน้อยๆเนี่ยค่ะเขาทำได้นะคะเขาทำได้ ไม่รู้แปลว่าอะไรนะคะ ที่ทำเป็นลักษณะนี้ขึ้นมา เนาะก็ใช้ประโยชน์จาก ไอ้ที่เป็นทรงทรงครกนี้ได้ โดยวิธีไหนหรือก็ใช้ทำอะไรของเขาก็ไม่รู้เนาะ ธรรมชาตินะคะ สวยเนาะ สวยสวยสวย ไม่ว่าเป็นเหมือน เป็นลักษณะเหมือนครกเนาะแล้วก็ ดูเขาทำเป็น เอาดินขึ้นมากองกองเป็นเกล็ดๆนะคะเกล็ดคล้ายๆเกล็ดขนมปังที่เขา ชุบนะชุบนมเกล็ดขนมปังทอดอะไรเงี้ยนะ ก็ดูสวยดีนะคะดูสวยดีดูแปลกนะคะลูกหลาน อนาคตไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่านะคะ เนาะเสร็จแล้วก็เดินดู ต้นเล็บแมวนะคะต้นเล็บแมวนะ เล็บแมวอันนี้เล็บ เล็บแมวจริงๆนะคะมันข่วนได้ดีมากเลยนะคะใกล้ไม่ได้เนาะ โตแล้วนะคะลูกโต ก็ไม่ได้อร่อยมากนะคะแต่มันต้นไม้แปลกเลยอยากอนุรักษ์ไว้นิดนึงนะคะ ลูกหลานเลี้ยนล้นจะได้เห็นเนาะ เสร็จแล้วก็เก็บกะเพรานะคะกะเพรา กะเพรามันงามมากนะคะเมื่อคืนก็โดนฝน เนาะเขียวงาม ปลูกเองไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมันก็จะ รส จัดจ้านนะก็กลิ่นจะแรงมากนะคะกลิ่นแรงมากหอมแรงหอมแรงมากค่ะ เนาะ วันนี้ มีโอกาสปิดผมขาวค่ะเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์นิดนึงนะเอาขึ้นเข้มขึ้นมานิดนึงตามอายุ <laughs> เพราะว่า นี่นะคะตีนผมขึ้นไปสูงเลยนะคะก็ปิดผมงอกนิดนึงนะ เตรียมตัวจะไปงานค่ะวันนี้นะ จะไปงานนะ ดูจะได้ดูจะไม่น่าเกลียดนะคะ ให้เกียรติเจ้าภาพนะคะ ให้เกียรติเจ้าภาพโดยทำให้เราตัวเองไม่ไม่ดูแย่มาก <laughs> ถ้าจะสวยก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะคะ ค่ะ